สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาเจอกับเราในช่อง iam_fahproud นะคะ วันนี้นะคะจะเป็นมินิรีวิวนะคะ มาแบบไม่กี่นาทีเนาะเพราะว่ามันเป็นของที่แบบไม่ต้องรีวิวอะไรเยอะนะคะ เราจะมารีวิวเป็นน้อง Lip it นะคะว้ายหล่นเป็น Lip it นะคะ ที่เราบอกว่าใช้มาหมดทุกสีแล้วนะคะ ซื้อหมดเลย แต่ว่าไม่ได้ซื้อทีเดียวนะคะ สีแรกที่เลือกซื้อนะจะเป็นสีแดงนะคะ ซึ่งก็คือใช้จนเหลือแบบ แค่นี้แล้วอะทุกคน แล้วเราก็แบบเออ เห็นว่ารุ่นนี้มันโอเค ใช้โอเค แล้วก็เลยแบบอยากลองรุ่นไม่มีสีบ้างนะคะ ก็เลยซื้อตัวนี้ตาม เป็นรุ่นแบบไม่มีสีนะคะ คือเป็นแบบรุ่นเดียวกัน แต่ว่า เออเป็นแบบไม่มีสี อีกอันนะคะ อันสุดท้ายที่ซื้อมามาลองนะคะ เป็นเบอร์ราสเบอรี่นะคะ สีชมพูแบบนี้เลย ที่เคยแบบว่าถ่ายตอนแบบว่า เออลงคลิปแต่งหน้าประชดแฟนที่ขี้เร่งนะคะ ซึ่งก็แบบมีการแบบว่าลองทาให้ดูด้วยนะคะ แบบเป็นคลิปเปิดลิปมันเนาะ ก็ทุกคนก็จะเห็นเจ้าพวกนี้นะคะ อยู่ในนั้นด้วย คือมันดีมากทุกคน คือแบบเป็นหนึ่งในลิปบาล์มที่เรานึกถึงนะคะ เพราะว่าคือตอนแรกก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากว่ามันจะชุ่มชื้นนะคะ เพราะว่าแบบแค่เห็นสีมันสวยดี แต่พอทาทาไปทุกคน ทาโบกเอาไว้ตอนนอนตื่นมาคือปากก็นุ่ม ทาระหว่างวันก็คือนุ่มอ่ะ คือมันไม่แห้งไม่แตกไม่ลอกนะคะ ปากมีความแบบเด้งๆนะคะ อันนี้คือปากแบบที่ไม่ได้ทาเลยนะ เดี๋ยวจะมาลองทาให้ดูกัน อันนี้นะคะจะเป็นรุ่นแบบไม่มีสีแล้วเขามีกันแดดด้วยนะคะ เอส พี เอฟ สิบห้า พี เอ บวกบวก ชื่อว่า Everyday Sun Balm นะคะ เขาเป็นสี Green Grape เป็นสีแบบองุ่นเขียวนะ อันนี้ดีมากนะคะ อันนี้คือแบบทาก่อนนอน ทาก่อนลงลิปสีก็คือดี อ่ะ ทางทาให้ดู ส่วนตัวชอบกลิ่นเบอร์นี้มากที่สุดนะคะ เป็นกลิ่นที่หอมสดชื่นมากๆ ผู้ชายเด็กเล็กแดงใช้ได้นะคะ หอม หอมมาก คือมันก็จะช่วยเรื่องปากคล้ำแบบไกลๆนะคะ เพราะว่าเขาแบบมีกันแดดใช่ไหม มันก็จะแบบเออช่วยกันแดดให้เรานะคะ ที่ปาก แต่มันเป็นลิปกันแดดที่แบบไม่ได้มีกลิ่นกันแดดเหม็นๆนะทุกคน อันเนี้ยเออ แล้วสีเขาก็จะมีความเป็นแบบเนี้ย มีความขาวๆนะ อืม ไหม ปากดูเด้งอะ แต่มันไม่ได้แค่เคลือบนะคะ คือมันบำรุงเข้าไปเลยทุกคน อืม อาเช็ด ก็คือไม่เหนียวไม่เหนอะไม่หนะอะไรเลยนะคะ คือดีมากๆ ต่อมานะคะ เราจะมารีวิวเป็นสี Raspberry นะคะ ชื่อสีรุ่นแบบมันจะเป็นเขียนชื่อรุ่นว่า Tint Me Healthy Balm นะคะ เมื่อกี้จะเป็น Everyday Sun Balm นะคะ แต่อันนี้จะเป็น Tint Me นะคะ เพราะว่ามันจะมีความเป็นแบบสีบางๆอ่อนๆนะคะ น่ารักน่ารักประมาณนั้น เปิดมาปรึ๊บนะคะ เขาจะมีความฉ่ำว้าวแบบนี้เลยทุกคน รู้สึกอันเนี้ยวาวกับตัวนี้อีก รู้สึกสีเนี้ยวาวกว่า แต่สีเขาจะมีความอ่อนกว่าด้วยนะคะ สีคล้ายๆปากจริงอะทุกคน น่ารักมาก กลิ่นบางคนอาจจะไม่ชอบเพราะว่าเขาจะมีความแบบหอมแรงอะทุกคน แต่รู้สึกว่ากลิ่นตอนแรกก็ไม่ชินนะ ทาทาไปรู้สึกเออมันก็หอมดีเหมือนแบบกินลูกอม กินแบบน้ำปั่นอะไรเงี้ยทุกคนที่เป็นกลิ่นราสเบอร์รี่ นี่ มันจะคล้ายสีปากจริง แล้วก็มีความเป็นชมพูอ่อนๆอย่างนี้นะคะ นี่ คือสีปากมันก็จะมีความแบบสม่ำเสมอขึ้นนะคะ มันจะดูเหมือนแบบ อืม ลดความคล้ำลงนะคะ ถ้าใครไม่ชอบหนาๆก็เกลี่ยเอาก็ได้ หอมนะคะ มาต่อกันที่สีแดงนะคะ <coughs> มันจะแบบยังเช้าอยู่อ่ะ ก็เลย สภาพงวงเงียนิดหน่อยแต่อยากมาทำคลิปนะคะ ต่อมานะคะ Tint Me Healthy Bar เหมือนกันเบอร์ Watermelon นะคะ ใช้จนลอกแล้ว แต่อันนี้ เออรู้สึกว่าสองตัวนี้มันทานอนได้ อันนี้คือแบบทานอนตื่นมาคือปากมีความชมพูเล็กๆนะคะ แต่แบบสีไม่กระตกกระตากอะ แต่อันนี้คือทานอนแล้วรู้สึกว่ามัน มันแดงอะ มันเป็นคราบๆแดงๆพอตื่นมาตอนเช้านะคะ แต่คือปากก็นุ่มนะ แต่รู้สึกว่า อืม รู้สึกว่าอันนี้ทาระหว่างวันดีกว่า แต่ใครไม่มายเรื่องสีก็ทาไป อันนี้มันหอมมากแล้วคือสีมันชัดมากด้วยนะคะ ปกติไม่ค่อยชอบแบบแตงโมอะ แต่อันนี้เป็นแตงโมที่หอมดีมาก อ่ะลองทาให้ดูเลย เห็นปะ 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 อ่าฮะ นี่ชัดนะ รู้สึกว่าเนื้อมีความแข็งกว่าอันนี้ แล้วก็มีความแบบแข็งพอๆกับตัวนี้ที่แข็งสุดนะคะ รู้สึก แต่อันนี้คือแบบเนื้อมันกึ่งๆระหว่างสองเบอร์นี้นะคะ นี่ คือตัวนี้อะทาแล้วหน้ามันจะดูแบบมีชีวิตชีวาขึ้นมาเลย คือแบบดูออกว่าทาลิป แต่เป็นสีที่แบบทาเห็นแล้วแบบสดชื่นนะคะ แต่ตัวนี้ก็จะแบบเออสุขภาพดีนะ แต่สุขภาพดีแบบเนียนๆนะคะทุกคน อันนี้ก็คือแบบไม่เห็นเลย เห็นแค่ความดุ้มเด้งนะคะ สีน่ารักนะคะ ใครที่แบบเออไม่รู้ว่าจะแบบซื้อลิปบาล์มมีสีสีอะไรดีนะคะ แล้วอยากได้สีที่แบบทาแล้วหน้ามัน fresh ขึ้น ก็เลือกอันนี้นะคะ ใครรู้สึกว่าเออแค่อยากดูแบบเออดูเนียนๆ ดูแบบเหมือนปากจริงอ่ะ ก็ตัวนี้นะคะ ตอบโจทย์มากๆนะคะ สำหรับลิปนะคะ ทาให้ทุกฤดูเลย คือแบบหน้าร้อนนะคะ ก็จะมีความแบบเพิ่มความสดชื่น พอเป็นหน้าหนาวก็คือแบบดียิ่งดี เพราะว่าทำให้ปากของเราไม่แห้งเลย นี่นะคะก็ไปตามกันได้นะคะทุกคนนี่เลย คือแบบราคามันก็โอเคนะแบบเก้าเก้าอะไรเงี้ย เด็กๆซื้อได้นะคะ ถ้าไม่ชอบจริงเราไม่ซื้อซ้ำนะเนี่ย อันนี้คือแบบใกล้ขิดแล้วจะหมดแล้วนะคะ ก็เลยแบบเออเติมน้องหน่อย ส่วนรุ่นนี้นะคะก็ดีแต่ว่าเออเราเคยรีวิวแยกไปแล้ว แต่ไม่ใช่ของรุ่นนี้นะ แต่เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ่ะ เป็นแบบรีวิวมหากาพย์ลิปบาล์มนะคะ แต่อันนี้ก็คือแบบดีนะ เดี๋ยวไว้ถ้าแบบมีโอกาสมีโอกาสได้ซื้อสีใหม่ค่อยมารีวิวนะคะ โอเค รุ่นนี้นะคะก็หอมมากๆ ชื่อว่า Water Bomb Color Glow นะคะ เรายังมีสีแบบเป็น Peach Tea นะ อันนี้ก็คือแบบน่ารัก เดี๋ยวไว้ค่อยรีวิวแยกนะคะ โอเคค่ะทุกคนก็ขอจบคลิปวิดีโอเอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ ใครชอบสีไหนเบอร์ไหนก็มาคอมเมนต์มาเมาส์มอยกันได้นะ นี่ ตัวนี้เลย หอมมากเหมือนแบบขนมเครื่องดื่ม something นะคะ นี่